ภาครัฐและภาคีเครือข่ายปฏิรูปเรือนจำผู้ต้องขังหญิงเสนอให้เร่งแก้ไขปัญหาเรือนจำผู้ต้องขังป้องกันผู้ต้องขังล้นคุกค่ะ สมาคมนักวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลได้ร่วมกับกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ประชุมขับเคลื่อนนโยบายข้อเสนอการปฏิรูปเรือนจำผู้ต้องขังหญิงความจริงกับจินตนาการเพื่อปฏิรูประบบเรือนจำของผู้ต้องขังหญิงสภาพปัญหาผู้ต้องขังหญิงล้นสถานที่คุมขังสุขภาพของผู้ต้องขังหญิงวินัยและความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์การคืนผู้ต้องขังสู่ชุมชนและการโอนตัวผู้ต้องขังต่างชาติกลับประเทศ นางสาวกุลภาวัจนสาระตัวแทนสมาคมนักวิจัยประชากรและสังคมเปิดเผยว่าไทยมีผู้ต้องขังมากเป็นอันดับ 4 ของโลกแต่ละปีจะมีผู้ต้องขังหญิงเพิ่มขึ้นส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตภาครัฐจึงต้องพัฒนาและปฏิรูประบบเรือนจำของผู้ต้องขังหญิงส่วนการโอนผู้ต้องขังต่างชาติกลับประเทศไทยมีสนธิสัญญากับ 35 ประเทศเท่านั้น สำหรับข้อเสนอเชิงนโยบายที่ต้องทำเป็นอันดับแรกคือผู้ต้องขังล้นสถานที่คุมขังหากสามารถระบายผู้ต้องขังออกเรือนจำได้เร็วก็จะเป็นผลดีต่อเรื่องสุขภาพผู้คุมจะรับผิดชอบน้อยลงและยังช่วยประหยัดงบประมาณ